สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวจัดส่งกันนะฮะแบบแพ็คคู่นะครับ กับคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับแล้วก็ L สามสองหนึ่งแปด นะครับ นะฮะ คัน สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้อ่าลงลูกค้าที่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับคันล่างแล้วก็ตัดหญ้าเมตรยี่นะครับของใหม่แล้วก็ผานพรวนนะครับเป็นผานพรวนขนาดหกยี่สิบสองนะครับแล้วก็เนี่ยตัดหญ้าเมตรยี่นะครับ นะฮะราคานี้ราคาสามแสนกว่าบาทนะครับสามหก เอส พี นะครับ คันหลังนะครับลงอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็น L สามสองหนึ่งแปดนะครับตัวใหม่นะฮะ ตัวรถใบดันพร้อมตัดหญ้าใหม่นะครับผมเมตรสิบนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่สามแสนกว่าบาทเหมือนกันนะครับผม นะฮะอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีให้นะครับเหล็กหูลากนะครับไว้สำหรับลากจูงเนาะ นะฮะ สนใจก็รถแทรกเตอร์มือสองนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสองสาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ โทรศูนย์แปดเจ็ดห้าสองสองสามแปดแปดสามนะครับ นะฮะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ลูกค้าออนไลน์นะครับสั่งซื้อออนไลน์จากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับโอเคครับสวัสดีครับ